สวัสดีครับผมณัฐวิทย์นะครับผม
สวัสดีค่ะดาวนะคะ
วันนี้นะฮะเราอยู่ที่บ้านหนองหล่มจังหวัดพะเยาวันนี้เรามาท่องเที่ยวเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้มันมีอะไรบ้างวันนี้เราอยู่ที่นี่2
มีเยอะ
คืน 1 วัน2 วัน 1 คืนเรามาพักที่นี่แล้วว่าเราจะมาดูว่าบ้านหนองหล่มเนี่ยมีอะไรน่าทำบ้างได้ข่าวว่ามันมีบ่อน้ำผุดอะเวลาตบมือแล้วน้ำมันจะผุดออกมาเป็นแบบ
มีอะไรบ้าง จะพูดได้ยังไงอะ
มันจะสะเทือนไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ขี้โม้หรือเปล่าต้องไปดูแล้วล่ะงงไหมมันเป็นไปได้ไง
เฮ้ยมันทำได้เหรอ
ต้องไปดู2 วัน 1 คืนเนี่ยสนุกแน่
ใช่แล้วก็หาอะไรทำ
ไปกัน ได้ยินเสียงไหมครับน้องๆได้ยินเสียงไหมครับ
เสียงอะไรโห
เขาตบมือเรียกน้ำผุดมันเป็นยังไงอ่ะอยากดูน้องๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันมีดาววิ่งดิเร็วๆตากล้องวิ่งตามมาเร็วไปเลยว่ารายการเราจะดำเนินแบบรวดเร็วนะครับผมไปทางไหนแล้วไปทางไหนแล้ว
มาทั้งที
ไปทางไหนอ่ะ อ๋อนั่นไงเขาเรียกน้ำผุดนะเห็นไหมครับมันอลังการงานสร้างไหมครับน้องๆนักท่องเที่ยวเขากำลังตบมือเรียกน้ำด้วยนะครับผม เขาตบมือเรียกน้ำผุดเหรอดาว
อ๋อนั่นไงเหมือนผุดผุดขึ้นมา
ตบมือแล้วน้ำจะผุดตรงนี้นะฮะเราจะลองให้นักท่องเที่ยวตบนะฮะเราต้องใส่แมสนะฮะอยู่กับนักท่องเที่ยว
นั่นไงผุดขึ้นมาแล้วเห็นฟองมันผุดจากข้างล่าง
เฮ้ยผุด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 เห็นไหมเนะ เห็นไหม เขามีการบวงสรวงนะตรงนี้จะมีเจ้าพ่อคำพวนนะซึ่งเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ที่นี่นะครับผมปกปักรักษาที่นี่ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะทุกคนเราเข้ามาที่ต้นไม้กรอบรูปนะฮะเราก็จะเข้าเอาหน้าเข้าไปถ่ายรูปนะครับผม
เออเพื่อจะเป็นกรอบไง
แล้วถ่ายรูปเงี้ย ตัวสุดยอดเลย
ถ่ายรูปแล้วจะพบรัก
กรอบรูปพบรักอ๋อ
นั่งถ่ายเป็นคู่ เออพบยัง
เอาเหรอพบแล้วพบแล้วพบแล้วพี่โอหาเรื่องให้ผมนะเนี่ย
พบแล้วนะ สิ
นี่แล้วนี่ต้นไม้อะไรครับ
ถ่ายคู่กันถ่ายคู่กัน
พันปีเลยเหรอพี่
แกก็เล่าอีก
โอ้โหอายุเยอะมากเลยพันปี
ลุงทวดลุงทวด
มีผ้าเจ็ดสีมาพันรอบต้นไม้นะครับดูขลังดูศักดิ์สิทธิ์มาเร็วมาเร็วอบ อยากรู้ว่าต้นไม้เนี่ยใหญ่ต้องใช้กี่คนถึงจะรอบได้
โอ้แล้วไม่พอล่ะ
คืนนี้เป็นการพิสูจน์นะฮะต้นไม้ต้นนี้มันใหญ่มากต้องใช้กี่คนถึงจะอบหมด9
ใหญ่
คน
คนเลขดีเลย
9 คน
เลข9เลขดีเลยนะครับผมโอ้ยทุกคนตบมือ มาเรามาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเก็บไว้เป็นความทรงจำนิดนึง นี่สวยบนล่า โอเคเราก็จะเดินทางต่อไปนะดูแม่น้ำธรรมชาติมาก
ใสมาก
สวยมาก
ชาวบ้านก็มาขอเนี่ยกลับไปกับตำส้มไปกับหยังถึงแล้วค่ะ
โคตรดี
จะไปถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อน้ำพันปี
200 เมตรไม่ไกล
งามขนาดเนาะ
มากเลย มีกลิ่นหอมอ่ะ หอม
ล้างตาทำอะไรได้แล้วก็
เราก็อยู่บ่อน้ำพันปีนะฮะนี่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งผู้หญิงห้ามตักเขามีความเชื่อว่าผู้หญิงตักแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ความศักดิ์สิทธิ์จะลดลง
อ๋อ
ความศักดิ์สิทธิ์จะลดลงเพราะฉะนั้นให้ผู้ชายแมนๆอย่างพวกเราเนี่ยตักนะครับผมเป็นถังสีเหลืองอ้าวตากล้องอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
เอาเหรออ๋ออยู่นี่เหรอ <laughs> ค่อยๆทิ้งลงไปนะ ไม่ลึกไม่ลึกไม่ลึก
ต้องลองแล้วใช่ไหม
เอาเลย
หืม
สาธุโรคภัยไข้เจ็บหายไปนะคะ
อืม
เป็นไงบ้างอร่อยไหมสดชื่นไหม
สดชื่น โรคภัยไข้เจ็บหายไปมั่งมีมั่งมี
ฮัลโหล
ไฟไหม้
ไฟไหม้ไฟไหม้ อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้อะไรครับอะไรครับเนี่ยน้ำ
เดี๋ยวไม่ใช่
อะไรเหรอ
เอาอบอะไรก็ไม่รู้
อ้าวเหรอ
อบหมูค่ะอบหมู
โอ้ผมนึกว่าไฟไหม้ตกใจหมดเห็นมองควันขโมงมานู่นเลยอะ
เป็นการอมเตาอบ
บอมเตาอบ2 ชั่วโมง
อ๋ออันนี้คือเราทำอะไรครับ
ทำอบหมูกับขนมน้ำไหม้ค่ะ
หมูเลยนะคะ
แค่นี้ก็สุกได้ครับ
10 นาที
รอไปปิดฝา
มันปักแข็งมันแห้ง
เดือดอยู่เลยช้ำ
ฉ่ำมาก หอมมากเค็ม
อร่อยอร่อยอร่อยอุ้ยมันแตกมันกระจายมันกระจาย
มันกระจาย
หมู่บ้านหนองหล่มนะฮะ
มา
เดี๋ยวเข้าไป มันสุดยอดอยู่แล้วแบบ
อร่อยมากอุ้ย
ขนมหน้าดำ
เหมือนพิซซ่าเลยอ่ะ
ขนมหน้าไหม้ แล้วก็
เลย
ตอนนี้เราต้องรอให้มันเย็นก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะร้อนมือร้อนปาก เขาก็จะมี ข้าวห่อตองแจกนะครับ กินก่อนกินก่อน กินก่อน
โอ้ยใส่ด้วยใส่กางเกงด้วย เอาด้วยเหรอ
เร็วเร็วเร็วเขาไม่เห็นหรอก กินอันนี้เราแอบมากินก่อนเขานั่งอยู่ตรงโน้นนะ โอ้ย น้ำพริกน้ำพริก แซ่บ เราจะมาสปาเท้ากันด้วยปลา โอเค ปลาเยอะนะปลาเยอะเยอะจัดเลย เฮ้ยหนีไปหมดเลยโอ้โห
คนลุก ถ้าตัวเล็กๆมันกูดอ่ะมันจะแบบจักจี้แบบฟินๆ
อะไรครับนั่น
เปียกหมดแล้ว เย้
มีขี้เกียจแป๊บนึงนะฮะเราก็มาถึงที่โฮมสเตย์ครับที่พักเรา อยู่ง่ายๆครับอยู่บ้านๆเลยตรงซุ้มนู้นนะฮะผมแล้วเขามีขันโตกเตรียมไว้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวมีแบบทำพิธีอะไรกันก็ไม่รู้เหมือนกัน
แบบว่ามัดมือ
ใช่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ไปทำพิธีสู่ขวัญนะครับผม ผู้เฒ่าผู้แก่
จับต่อจับต่อ
สาธุสาธุอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันที่สุภจญะ
ทางนี้ต่อแถวทางนี้
อ่ะเนาะ
เจ้า
ไม่ใช่นะผู้หญิงใช่ให้นี่ให้นี่ให้นี่ดีเขาดีเขาดีเข้ามา
โอเค
คนละห่อ
ครับผม นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ขนมหน้าไหม้
ขนมหน้าไหม้
ใช่ที่เราได้ไปอบที่เตาดิน งาบ เป็นยังไง
ขนมหวาน หวานหวานหวานอร่อยเลยกุ้งไทยแลนด์ ต้องโอดมันเยอะๆนะครับ
โอดเยอะ ซวบเขาให้ เป็นไง
เผ็ด อร่อยนะ เดี๋ยวต้องลองให้ดาวเนี่ยดู โอเคครับมาตลาดเช้านะครับผมบ้านหนองหล่มนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศตอนเช้าเป็นยังไงตามมาเลยครับผม
ตามมาเลย
นี่มีหมูปิ้งด้วย สำหรับนักเรียนไปกินข้าวซื้อหมูปิ้งให้ลูกๆนี่คือบรรยากาศภายในตลาดประมาณนี้
ๆเช้า
มี ของขายประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าเดี๋ยวต่อไปเราจะไปแวะดูวัดศรีล้อมนะครับตามมาครับ และนี่คือบรรยากาศวัดศรีล้อมนะครับเข้าไปดูในตัววัดกันดีกว่า นี่สังเกตนะครับผมจะเป็นพระพุทธรูปปากท่านจะแดงนะครับซึ่งจะไม่เหมือนพระพุทธรูปที่ไหนนะฮะ โอเคนะครับเรามาดูสินค้าโอท็อปกันดีกว่าป่ะมียาหม่องด้วยนะดาว
ยาหม่องสมุนไพรใช่ไหมคะอันนี้ทำเองหรือเปล่า
ทำเอง มันมีสองรสสองกลิ่นอันนี้ใช้น้ำมันมะพร้าวอันนี้น้ำมันไทร
ครับแล้วนี่คืออะไรครับ
สำหรับใส่ลูกประคบ
นะฮะประคบเป็นผ้า
อ๋ออยู่ในกล่องนี้
นี่ไงครับ
ในมีเฮิร์บในมีเฮิร์บ นี่ก็เป็นกระเป๋า
ตังค์ กระเป๋าตังค์
เขาทำเอง
อันนี้น้ำมันหอมระเหย สำหรับดม ขอบอกว่าลืมกระเป๋าสักอัน
หอมยาหม่องโอเคนี่ ข้าวไรเบอรี่นะครับ
เวลาหุงเนี่ยเราไม่ต้องใส่เยอะนะเอาผสมกับข้าวขาวแล้วมันจะมีประโยชน์หลายอย่าง
ถุงละ60 บาทนะคะเราก็ข้าวหอมมะลิ
พัฒนาออร์แกนิกฟาร์ม
มีน้ำพริกกากหมูด้วย กล้วยหอมทองด้วยนี่ครับผมอันนี้คือหนังสือรับรองนะฮะแปลงเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม
12ราศี12
นี่ก็เป็นสินค้าโอท็อปโอเคครับ โอเคนี้เราอยู่กับที่อินแผงจักสานไม้ไผ่เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการจักสานกันนะครับว่าเป็นยังไงครับผมไปสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับโอ้ยกำลังย้ายรถเนี่ยผมช่วยไหมครับ มา อันนี้ลุงจะย้ายรถนะฮะ ดีครับ ครับคุณตานะครับผม
ชื่ออะไรนะ
ตาอินนะครับตาอินจะมาสอนวิธีการจักสานนะครับผม ดูนะฮะ ประมาณนี้จักสานเนี่ยเขาจะทำเป็นแอบข้าวของภาคเหนือประมาณนี้นะฮะเป็นแอบข้าวใส่ข้าวเหนียวปั้นจ้ำจ้ำกินกับน้ำพริกอะไรประมาณนี้นะครับ อ๋อมันต้องรู้จักการ
อุ้ยไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ย
มันสลับ คุณตาลองทิ้งให้ผมสักหนึ่งทีดิคุณตาสอนผมอ่ะคุณสอนงี้
<laughs>
อย่างนี้นะครับแล้วอันนี้เราอย่างนี้เลยปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยดูผมทำออกมาเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
นี่ไป 10 เส้นแล้ว <laughs>
ไม่รู้ มาดาลองมาทำบ้างดิ
อ๋อ
คนดูทางบ้านเนี่ยอาจจะคิดว่าพวกแอบข้าวเนี่ยอาจจะ
เนี่ย มันทำง่ายๆชิมง่ายๆเลย
ทำจากเครื่องจักรอะไรเงี้ยจริงๆเราใช้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านในการทำใช้แรงมือในการทำนะฮะสารดูดิ
ใช่ค่ะ
กว่าจะมาเป็นทรงรูปได้ขนาดนี้นะที่เราเห็น
ต้องใช้ความตั้งใจ
ถูกต้อง
ใช่
ต้องขอบคุณตาอินมากนะครับผม
ค่ะ Let's go, let's go. ไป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  นั่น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 
นี่คือโคกหนองนานะครับ นี่อันนี้เป็นบ้านดินที่เขาปั้นด้วยมือเองนะครับผม
อยากได้ช่างฝีมือที่นี่มากเลยนะคะจะเอาไปปั้นที่บ้านสักหน่อย
ประมาณนี้นะครับ นี่สภาพบ้านก็ดูร่มรื่นดีนะฮะไม่ร้อนด้วย
เย็นเนาะ
เย็นครับ
ใช่เย็นมาก
เราดูบรรยากาศนะครับผมดูไปแพนไป
ว้าว
ร่มรื่น กว้างไป
โอ้ย สวัสดีค่ะ
พี่นี่มันกว้างประมาณกี่ไร่ครับผม
4 ไร่ครับ
4 ไร่เลยอุ้ยกว้างมากเลยนะตรงนี้เราทำอะไรบ้างครับพี่
ก็หลักๆก็เป็นพื้นที่อยู่อาศัยอะครับ แล้วก็
อ๋อพี่เอาใส่
เหมือนเราก็ปลูกอยู่ปลูกกิน
อ๋อปุจุกินแล้ว
ครับ
อืม
อย่างหนองนี่เรามีอะไรบ้างครับ
อันนี้ก็มี ปูปลากุ้งหอย
มีเพาะกุ้งด้วยเหรอ
ซื้อมาครับที่นี่มันภาคเหนือนี่มันเพาะไม่ได้
ซื้อมาเพาะ
อ๋
อ๋อ
ต้องซื้อเป็นลูกมันตัวเล็กๆมาครับ
อ
อ๋อ
เป็นลูกมะเพาะ
แล้วก็มาปล่อยไว้ แต่ว่ามันเจริญเติบโตในนี้ได้
อืม
โอเคครับพี่ขอบคุณครับเดี๋ยวเดินเล่นตรงนี้
มันอบหน่อย
โอเคนะครับเราก็อยู่ที่กลุ่มทอผ้าแล้วนะครับผมทีนี้เรามาดู
ค่ะ นี่
เสื้อผ้าดีกว่าที่เขาทำนะฮะนี่สำหรับชาวบ้านที่อยู่แถวๆนี้นะฮะทำทุกอย่างเองหมดนะฮะนี่ก็เป็นผ้า อันนี้
ผ้าที่โทรมาค่ะ
ใช่อันนี้สามารถเอามาใส่ได้แล้วก็ทำเป็นผ้าเช็ดตัวได้ไหมครับ
เช็ดตัวก็ได้
ผ้าเช็ดตัวได้ด้วยนะครับผ้าพันคอ ดูดิ นี่ดูนะฮะ อันนี้คือทำอะไรครับผม อันนี้ผ้าตัดเสื้อผ้าตัดเสื้อแบบนี้อุ้ยนี่เป็นเสื้อเลยครับทุกคนดูเส้นใยที่เขาใช้นะฮะ
โอ้ยอันนี้เป็นเสื้อ
เป็นใยจากแมงมุมนะที่ให้มาไม่ใช่ครับดูนะครับมันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ต้องทำกันเองอะไรอย่างเงี้ยดูผ้าก็ไม่ได้ทำกันง่ายๆนะฮะก็ใครที่ อยากจะซื้อเก็บเอาไว้ใส่ก็ดูวิธีทำนะฮะประมาณนี้ ตอนนี้เราอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวแม่แต๋วนะครับผมเดี๋ยวเรามาสั่งสวัสดีครับผม ครับเอาก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำใส2แล้วก็ต้มยำ3ครับ นี่คนเยอะมากตอนช่วงเที่ยงเนี่ยคนจะมาเต็มร้านเลยใช่ไหมครับขายทันไหมครับผม
ขายทันอยู่ลูก
มาแล้วสั่งเมื่อกี้ได้ตอนนี้นะครับผม ดูไข่อุ้ยแอบอยากกินไข่มานานดูไข่ยางมะตูมนะฮะ
ยาก
หมูครับตามหมูตาม ยอดจริงๆลองต้องลอง
นี่ ชุบ นี่ทุกคน ลูกชิ้นกำลังพอดีเลยเร่งๆ
เย
เย้้
ก็จบลงไปแล้วครับกับ2วัน1คืนของพวกเรานะฮะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ขึ้น รถมาแล้ว
Subscribe กับบ้าน
หนองลม
หนองหล่มจังหวัดพะเยาโอเคครับผมก็ทริปในวันนี้ก็จบลงไปแล้วพวกเราสนุกสนานมากแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาด้วยกันนะฮะเรามาทางรถตู้นี่รถตู้เรารออยู่
ค่ะ
โอเคครับเราต้องขอตัวลาเท่านี้เราต้องกลับไปทำภารกิจกู้ชีวิตเราต่อนะครับเท่านี้นะฮะใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวหรือว่าอยากจะมาชมแบบบ้านธรรมชาติดูต้นไม้ป่าน้ำลำธารอะไรประมาณนี้นะ
ใช่ ค่ะ รู้สึกว่าคนที่นี่น่ารักมากแล้วก็แบบ
เป็นกันเองมากเลย
เป็นกันเอง support ดีมาก
สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย